เขาชักไปเลยชักเป็นไงเลยอ่ะชักแบบ ใจเขาแทบจะขาดเราต้องรีบยาหอมให้เขาดมรีบบีบรีบนั่นเขาใหญ่รีบนั่นตดรูปหน้าท้องเขาพอก็เดี๋ยวเดียวเขาก็หายไปหายแล้วเขาเหนื่อยมาก
ยายสนมแทบขาดใจทุกครั้งที่เห็นน้องเมย์ต้องทรมานจากอาการชัก เพราะออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่ทัน ตั้งแต่น้องเมย์คลอดได้ 7 เดือน ทำให้เป็นเด็กพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พ่อแม่ของน้องเมย์ได้นำเอามาทิ้งไว้ให้ยายสนมเลี้ยงมาเป็นเวลากว่า 14 ปีแล้ว
ตั้งแต่เช้าก็ให้ ตื่นมาก็เก็บที่นอนแล้วก็เช็ด ตัวเขาเช็ดตัวเขาก็เอานมให้กินแล้วก็ออกไปเก็บผักค่ะ8 โมงก็เข้ามาแล้ว เข้ามาดูเขาร้องไหมถ้าเขาร้องก็ไม่ได้ออกไป ไม่เก็บผักต่อพอแค่นั้นผักได้แค่ไหนก็แค่นั้นถ้าวันไหนถ้าเขาร้องก็หยุดเก็บ
ยายเก็บผักไปขายก็เพื่อนำเงินมาดูแลน้องเมย์ เวลาที่ยายสนมออกไปทำงานนอกบ้าน ก็ไปได้ไม่นาน เพราะต้องกลับมาคอยดูน้องทุกๆชั่วโมง และนับวันสุขภาพของยายสนมก็ร่วงโรยลงไปตามวัย
ก็หูก็เริ่มแย่ไปกำลังก็เริ่มถดถอย จึงเริ่มไม่มีแรงให้น้องเมย์แล้วก็น้องเมย์ก็เริ่มโตขึ้นยายก็แก่ขึ้น
ตอนนี้น้องเมย์ตัวใหญ่ขึ้น ยายสนมเริ่มอุ้มไม่ไหว ยิ่งทำให้ยากลำบากในการดูแลน้องเมย์
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะแกจะเป็นลมบ่อยอะค่ะวันนั้นมาปุ๊บแกพอกลับไปแกเป็นลม หลานนอนข้าวก็ไม่ได้กินนะคะแล้วไม่มีใครมาดูแลไม่มีใครมาเลยน้องเมย์ก็ร้องอยู่เงี้ยคือไม่ได้กินข้าวยายไม่ไหว
ยายสนมเลี้ยงดูหลานพิการด้วยความตั้งใจและอดทนเพียงคนเดียว ถ้ายายต้องเป็นอะไรไปอีกคน ใครจะเป็นคนดูแลน้องเมย์ เด็กน้อยผู้น่าสงสารคนนี้
รู้ว่าน้องเมย์เป็นอย่างเงี้ยยายก็ยังสู้ชีวิตนะครับหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ยายแกหน่อยนะครับ
บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบ 10,000 บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมมอบ 10,000 บาท ผู้มีจิตเมตตา ร่วมสมทบ 6,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับยายสนมและน้องเมย์ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป